โอ้โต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  แต่งตัวไปใส่วะด็อกเตอร์
ไปวิไลแหละเนาะ
ไปเพียงวิไลอะนะ
ก็ไปเรียนแหละ
แต่งตัวสไตล์อะไรอะเนี่ย
เด็กช่าง
เด็กช่าง
เจ้าบ่เคยเบิ่งมาโฟขอกโฟคิง
บ่ฮู้จักโฟขอกโฟคิงข่อยบ่ฮู้จักข่อยฮู้จักแต่โฟแมน
โฟแมน
ก่อสร้างอะนะ
อ๋อ
การแต่งตัวเจ้านี่มันยังบ่คือข่อยวะ มันยังบ่แม่นทรงช่างของแท้การแต่งตัวเจ้านะด็อกเตอร์
ข่อยก็เห็นเขาใส่แบบนี้ที่เด็กสั่งนะ
บ่มีดอกทรงช่างบ่ได้แต่งนั่นจะคือ ช่างของแท้มันต้องคือข่อยนี่ นี่ทรงช่างนะ
โอ้
ช่างของแท้นี่นะ
ช่างอีหลี
เบิ่งอนาตาซิงข่อยนะ พร้อมช่างเลยเดี๋ยวนี้นะ
ยอมมึงแล้ว
เจ้าไปฮัดมาใหม่เด้อการแต่งตัวเจ้านะมันยังบ่ได้คอนเซปต์มันนะ สำทรงสั่งเจ้าก็ยังแต่งบ่ถึกแล้วนี่สั่งของแท้ไปกันเด้อ ไปสั่งขวดขายก่อน
สั่งรู
น่าสิพ่ออยู่ค่าเหล้าดิโลละ8 บาทเว้ยนี่ แน่ๆนะมี80 บาท ไปก่อน
ได้เดี๋ยวมือใหม่นะเจอแน่ โถ่ โทษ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  แต่งตัวหล่อเถอะวะแล้วไปใส่หัวนะ
ไปออกคอนเสิร์ตเลยเนาะมันชาวร็อกนี่นะ rock star เจ้าอยาก rock star rock and roll นะ
Rock and roll
เจ็บคอ
มันล็อกแล้วมันอยู่หักก่อนนี่
ชาวร็อกเลยเนาะนี่นะเจ้าอยากให้คอยโชว์อยู่กีตาร์พี่เสกโลโซนี่ซิดซ้ายเก่งบิ๊กแอร์นี่ซิดขวาพี่ตูนบอดี้สแลมนี่อยู่ข้างหลังข่อยแนบเด็กโทนี่อยู่ข้างหน้าข่อยบังโตซิลิฟูนี่อยู่หลังไปอีกมานั่งเบิ่งข่อยมือนะ ง่ายเกินไปหินเหล็กไฟข่อยโซโล่ให้เจ้าฟังเลย
เอา
Are you ready?
Yeah.
One, two.
โอ้
กีตาร์เขาจากซ้ายขาดไปหมดแล้วเมื่อกี้นี่ขอใส่เอา
แต่งตัวนี่สไตล์ใดก็ให้ถามนะเถอะ
สไตล์นี้มันก็สไตล์ร็อกแล้วเนาะ
ล็อกเจ้าเดี๋ยวมันล็อกขี่กากขี่กระจาฮะนะล็อกขี่กระลืนอะไรเปล่านะ ล็อกอีหลีนี่มันต้องล็อกคอย โคตรล็อกเจ้าเบิ่งนี่อันนี้นี่ก็ซุบลงนี่เรียบร้อยแล้วนี่ แข็งติ๊กเอ้ยนะอันนี้นะ ล็อกแขนนี่ ปดขึ้นอย่างงอได้ฮะนะ กระดอกกระดุมมันนี่โซโล่นี่มันธรรมดานี่ นี่ ไม่ได้
บัดย้ำจะแก้เสื้อเห็ดกุญแจเฮียเห็ดได้สบายนี้
อยู่มันก็มีแต่หินเจียแล้วตัดออก
ใครแต่บล็อกส่งไว้พร้อมเนาะ
โอ้ยสุไปล็อกส่งฮอตมันเหี่ยวยาก
ปวดหัวเลยกูไปก็ได้ซะเด้อไปเล่นคอนเสิร์ตก่อน ล็อกอีหลี ล็อกก่อนล็อกนี่เนาะล็อกบ้าล็อกบอลล็อก
ไอ้กูอัจฉริยะเถอะวะ
ตา แต่งตัวไปใส่คือแต่งตัวหล่อแท้นี่
ก็เป็นแรป rap it now นะแรปเปอร์ยังไม่ยังเหรอ
Rap it now rapper ฮะ
แม่นเขาเรียกแรป
เจ้าแรปได้เหรอนี่ฮะ
โอ้ยสบาย
แรปไม่ค่อยฟังมึงดู
ปัญหาบ่มีปัญหาหยังเลยคำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างอนางนี่นะดีดีอีลิโยสมประการนางพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยที่ชอบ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 ชอบชอบ
เดี๋ยว มันบ่แม่นแรปดินี่สิมันแม่ห้างมหาเสน่ห์ดินี่ด็อกเตอร์
แรปนี่แรปเจ้าบทท่านบททันเทรน
แรปแบบใดอะนะส่งมันคือใส่นั่นนะมันโตใหญ่เลยส่งนะ
อ๋อสไตล์รามนะ โลสดากนะ
โอ้โหดา
ลุสตูลุสตูส
โอ้
จ้าบอ
มันเสือนะคือเป็นหัดหัดฉันเสือนะ
อ๋อสายหัดได้เสือนี่
สายหัด หัดแนวใด
หัดจริงๆนะ
หัดอิงติง
แมน
แล้วโซ่คือเป็นอะไรคือใหญ่เลยโซ่นะ
อ๋อโซล่ามา ยืมมาใส่ก่อน
ยืมมาใส่อีก
อย่า
หมวกมันคือเป็นเบี้ยวๆบิดๆนั่นน่ะคือบ่ใส่ตรงๆ
หมวกเป็นสไตล์บิสนะ
บิดแนวใด
บิสขวางเลยนะ
แล้วมันแต่งตัวสไตล์ใดแล้วนะนี่
สไตล์ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปนะ
มันฮิปฮอปปลอมอะนะ โอ้เบิ่งของข่อยนี่ฮิปฮอปแท้ นี่ ฮิปฮอปของแท้นะ จักฮิปจักหอบ คันยังบ่เชื่อนะ เป็นได้ หอบของแท้
พ่นยาพร้อม โอ้หอบอีหลี หอบผืด กูยอมมึงแล้วแบบนี้ซาขอไปแลบก่อนนะ
ไปแต่งมาใหม่เรื่องการแต่งตัวเจ้านะมันยังบ่ได้คอนเซ็ปต์ปานไหน
เออ หอบ หอบหืด ฮิปหอบหืด อันแน่ ใส่สุดคือเตียงนี่หมอนี่ โอ้หมักลอกเล่นแบบเราถวยเนาะ
เตงนะลีดมือไว้แล้วว่าเตงต้องแต่งตัวแบบใดแต่ละมือเตงมีตารางของเตงอยู่แล้วด็อกเตอร์ ตัวนั่นแหละมันเลียนแบบเตงเดี๋ยวนี้นะ
เลียนแบบบ้าเพียงเต็งใส่มาแต่มือวานเนี่ยสุดอะไรนะ
อย่ามาก๊อปกันไหมล่ะ
มันอย่างเน่าวะ
โตนะมันยังระดับ beginner อยู่ เตงนี่ Joe Social ตัวจำชื่อเต็งไว้ Joe Social
โทเชียวเป็นเหม็นๆวะ
กล้องมันรีเฟกแล้ววะแว่นตานี่กะยาบ่สนเล่นต่อได้
เหลื่อมอีหลี
มันสะท้อนกะยามัน บักไดบิดโหลดวะ ถ่ายบ่แล้วเลยที่มือนี่นะ
ตั้งแต่เช้านี่เลยที่อันพิษรถนี่
คลิปนี้เขาถ่าย3 มือพี่ด็อกเตอร์มาต่อมันจะได้จบไป หนังเจ้านะมันเป็นหนังอย่างก่อนเลยเนี่ย
หนังแขวนี่นะ
ฮะ
หนังแขว
อีหยังก็
หนังแขวนะ
โอ้หนังแข
เออ
หนังแขก็ว่าหนังแขแล้วมันหนังแขวอย่างเลย
มันเป็นซับ
ของข่อยนี่ หนังทีเร็กหนังไดโนเสาร์นี่
ไดโนเสาร์
ที่มีตะพันนะเก็บไว้นะเป็นพันล้านปีพอดีนี่ข่อยเราไปซื้อมาเห็ดเสือใส่
เออ
มอไซค์กายเลยผ่าแบบนึง โอเคมอไซค์ไปแล้วมาเล่นต่อเฮา เป็นได้ ของเจ้ามันกระจอก
ของข่อยนี่7,000 ล้านปีเพื่อหนังแขวข่อยนี่
แขวบ้าเพียงนั้นดนปะนั้น
โยมันมีแต่สมัยใดแล้วไปซื้อมา315 ล้านบาท
ของข่อยนี่ซื้อมานี่55 66 7 8 9 10 11 12 15 ล้านแสนล้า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 นบาท
คุย
อ่อน ซุปตูนี่อ่อนนี่หลีวะ เพิ่งหัดแต่งตัวมาแล้ววะนี่ต้องบังเฮาพี่ คำวอดในวงการแต่งตัววงการแฟชั่นนี่ มาหลายสิบปี สุมตัวจะมาเกิดแล้วมั้งแต่งตัวสไตล์สุดหนังวะติมันบ่คือหนังของแท้ต้องเฮาพี่ เฮาในผู้นำแฟชั่น ข้างซ้ายเรียงลายด้วยหนังหมูข้างขวาดูหนังไก่ได้เต็มที่ ดูแผ่นหลังเต็มด้วยหนังดีวีดี หมวกใบนี้ทำมาจากหนังหมาไหน กำไลแขนข้างซ้ายหนังขวยดอน สุดอ่อนสอนข้างขวางัวบามัน หนังหมูสดที่ตัวเฮ็ดจากเยอรมัน มัดร่างกายของพี่นั้นหนังแน่นอน
โย ด็อกเตอร์ เอามาเลยบอ
โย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 
ข่อยคอกินนะน่าจะถุงหนึ่ง
นี่ไปเลยไอ้เนี่ย
เจ็บหมูเป็นตาแซ่บเนาะ
มีหนังเข็มไหมเนี่ย
โอ้เอารถไอายข่อยแขวบดี
หนังขวยดอดมาได้นี่
เจ็บแขวอยู่เจ็บแขวอยู่
เล่าแต่งตัวหล่อยเนาะเราเลยเนาะ
การ
บอกแล้วก็อยากกินตำหุงนี่เนาะ มีหอกแคบหมูมีหอกแคบไก่ ไปหาซื้อตำหุงมากินแล้วมานั่งเบิ่งหนังพอปะ
ได้
ได้การ
ไป
อะไรวะมา ไปต้องพี่ไปยังมีเพื่อนอยู่พี่
ไปที่มาลงทาง